อยู่บ้านก็คือถอดเสื้อใส่กางเกงบาสตัวเดียวอย่างเงี้ยก็เตรียมตัวมาพอสมควรครับ ตื่นเต้นมากเลยครับหนาวด้วย Mint ซอกแซก สวัสดีครับ ผมกระทิงขุนณรงค์นะครับ วันนี้ผมมาถ่ายนิตยสาร Mint นะครับ ในคอลัมน์ Mint Six Pack นะครับผมฝากผมด้วยนะครับ รับรองว่าต้องชอบแน่ๆครับ เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมได้มาถ่ายอะไรแบบนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
พูดเล่นกับกล้องได้นะแบบตอนใช่นี่จะเป็น
อ๋อตรงนี้
vlog ไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
อ๋อครับตื่นเต้นมากเลยครับหนาวด้วย
เป็นไงฮะมาถ่าย Mint Six Pack กับ Mint ครั้งแรก
ครับก็ตื่นเต้นครับผมว่า ก็เตรียมตัวมาพอสมควรครับ ก็แอบตื่นเต้นนะพี่เพราะว่ามันต้องเตรียมร่างกายเนาะแล้วว่าเราก็คิดว่าเราจะเท่าคนอื่นเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยไม่เป็นไรเราเอาในสไตล์ของเราครับ ก็สนุกมากครับโดยรวมแล้วพี่ๆทีมงานทุกคนก็น่ารักมากครับ
มันมีชอบลุคไหนมากที่สุดเลยให้เลือกมาหนึ่งลุค
ชอบลุคแรกครับ ชอบกางเกงตัวลุคแรกที่ใส่แต่กางเกงไม่ใส่รองเท้า ชอบลุคนั้นครับ แบบมันดูดิบๆดีลุคนั้นดี
แล้วเวลาอยู่บ้านนี่เราก็คือเซอร์ประมาณนั้นหรือเปล่าลุค
อยู่บ้านก็คือถอดเสื้อใส่กางเกงบาสตัวเดียวอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบติดไงครับ คือพ่ออยู่บ้านพ่อเขาชอบถอดเสื้อใช่ไหมใส่แต่กางเกงเราก็เอ้ยเห็นมาตั้งแต่เด็กเราก็เลยชอบ เพราะว่ามันสบายตัวด้วยบ้านเราร้อนด้วยอย่างเงี้ยครับ ครับกระทิงขอฝากผลงานนะครับใน Mint Magazine นะครับ volume ที่ 7 นะครับ มีทั้งบทสัมภาษณ์แล้วก็มี Fashion เซตด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ น่าจะได้ดูกันปีหน้าครับ เป็นละครทางช่อง 3 ครับ มีเรื่องสาบซ่อนรัก แล้วก็อ้ายคอยฮักเจ้านะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักษาสุขภาพครับ บ๊ายบาย